สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่าน กิจไทยอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวสีเงิน ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดนครพนม ลูกค้าเคยส่งมาซ่อมด้วยอาการเครื่องเปิดไม่ติดเมื่อ ซ่อมเสร็จส่งกลับไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ถึงวันนี้ก็ ราวๆเกือบ 6 เดือนเนาะ เกือบ 6 เดือนลูกค้าไปใช้งาน นะครับ เครื่อง เสียอาการเดิมนะเสียอาการเดิมด้วยอาการเปิดไม่ติด เหมือนครั้งที่แล้วที่ส่งมาเนาะนะครับ ก็ อาการนี้ครั้งที่แล้วถ้าจำไม่ผิดก็คือ MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะฮะ MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อต อันนี้ก็น่าจะเสียเหมือนเดิมนะครับ ก็ อาการแบบนี้ คือ มันเสียได้จากที่ผมเจอเนาะก็คือ ถ้าเรา ต่อไฟแผงทิ้งไว้ไม่มีการปิดเปิดเครื่องในช่วงตอน เช้าและตอนเย็นนะฮะช่วงที่แดด ตอนเช้ามืดแดดกำลังจะมาแสงกำลังจะมาหรือว่าตอนเย็น แสงกำลังจะหมดอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีคือตัวเครื่องมันจะติดติดดับดับเพราะว่า ไฟที่มาจากแผงมันไม่พอที่จะให้เครื่องทำงาน นะครับมันติดดับติดดับตรงเนี้ยมันจะทำให้ MOSFET ช็อตได้ นะครับช็อตได้ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะตอนเช้าช่วงที่แดดกำลังแสงกำลังจะมาเนี่ย นะครับมันก็จะมีอาการติดดับติดดับทำให้เครื่อง ช็อตได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุเนาะอีกหนึ่งสาเหตุก็คือการระบายความร้อน ไม่ทันนะครับ ก็คือตัวเครื่องมีความร้อนสะสมอาจจะใช้แผงจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ converter มีความร้อน สะสมเป็นเวลานานๆก็พังได้หรือว่าพัดลม ฝืดพัดลมหมุนช้าพัดลมไม่หมุนก็ มีโอกาสที่ MOSFET converter จะพังได้นะครับก็ตัวนี้ มันไม่รู้สาเหตุนะว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรนะครับลูกค้าใช้ได้ประมาณ5 เดือนพัง ด้วยอาการเดิมเนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย พอดีผมลองวัดที่ขั้ว DC input ของตัวเครื่อง มันไม่มีการช็อตนะมันไม่ช็อต นะครับลูกค้าก็แจ้งว่าเครื่องเป็นอาการเดิมอีกแล้วประมาณนี้เนาะ ผมก็เลยย้อนดูข้อมูลว่าอาการเดิมที่ลูกค้าเคยซ่อมเนี่ยคืออาการอะไรก็คือมันเครื่องมันเปิดไม่ติดนะครับ ทีนี้ผมก็เข้าใจว่าเอ้ยมันน่าจะ เสียเหมือนเดิม converter ช็อตอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ผมแกะเครื่องออกมาผมลองวัดขั้ว DC input แล้วมันไม่ช็อตนะครับลองจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่อง ปรากฏว่าเครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติดเนาะ จ่ายไฟ AC เข้าเครื่องนะครับเครื่องสามารถรันได้ปกติ เครื่องทำงานปกติเลยนะครับ ผลิตไฟปกตินะ พัดลมเดี๋ยวลองพัดลมนะครับ ครั้งก่อนไม่แน่ใจ มัน ผมดูแล้วหรือว่าผมดูผิด ของ ดูผิดคนหรือเปล่าไม่น่าจะผิดนะ ของลูกค้าท่านนี้แหละก็ส่งมาซ่อมได้อาการเปิดไม่ติดเนาะ พัดลมหมุนเนาะแต่ว่าพัดลมตัวนี้ลูกค้าเขาไม่ได้เสียบเดี๋ยว ลองเสียบดูก่อน หรือว่ามันยังไงมันสายมันหลุดหรือมันยังไงไม่ทราบ แต่ว่าตัวด้านนู้นหมุนอยู่ พัดลมตัวนี้ไม่หมุนนะ ไม่แน่ใจว่าพัดลมมีปัญหาหรือว่าเสียที่อะไร พัดลมไม่หมุนนะครับตัวนี้เสียบแล้ว แต่ว่าตัวนี้หมุน ในส่วนที่จะต้องแก้ไขคือเดี๋ยวต้องแก้ไขพัดลมนะแต่ว่า ตัวเครื่องเนี่ย เปิดติดทำงานปกตินะครับอาจจะต้องเปลี่ยนพัดลมพัดลมอาจจะเสียเนาะตัวหนึ่ง ตัวนี้ทำงานปกติเนาะตัวเครื่องผลิตไฟปกติ เดี๋ยวค่อยเทสอีกทีแล้วกันตัวเครื่อง เดี๋ยวผมดูเช็คการทำเช็คพัดลมตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ทำความสะอาดตัวเครื่องแล้วลองเช็ค test ที่วัตต์สูงๆดูอีกที ว่ามัน ผลิตวัตต์สูงปกติหรือเปล่าเนาะ แต่ตอนนี้ทำงานปกติ ตอนนี้แก้ไขพัดลมแล้วนะครับ พัดลมไม่เสียนะครับพัดลมไม่เสีย ที่มีปัญหาคือตัว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวขามันเป็นขี้เกลือเนาะทำให้ขามัน crack นะครับ ก็เลยไร้ตะกั่วที่ขาทรานซิสเตอร์ ก็ตอนนี้พัดลมหมุนแล้วนะฮะตัวนี้หมุนปกติแล้ว พัดลมทำงานได้ปกติทั้ง2ตัวแล้ว ทีนี้ตัวเครื่องเดี๋ยวผม test ที่กำลังวัตต์สูงๆหน่อยลูกค้าส่งมาแล้ว ไม่เสียไม่เป็นไรนะฮะส่งมาแล้วก็ เดี๋ยว test ดูแลความเรียบร้อยนะครับอันไหนไม่ดีก็แก้ไขให้ ไหนๆก็ส่งมาแล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ ผม limit กระแส 18 แอมป์ต้องได้ราวๆ600 วัตต์เนาะ619 วัตต์นะฮะสูงสุด สูงสุด 619 วัตต์ 619 ก็ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะ ลูกค้าก็ส่งมาผมทักแชทไปสอบถามทางลูกค้าแล้วว่า ตัวเครื่องมันมีอาการเสียยังไง ลูกค้าก็แจ้งแค่ว่าอาการเดิม นะครับ ก็คืออาการเดิมก็คือมันเปิดไม่ติดเนาะ แต่ว่าเครื่องตรวจเช็คแล้วทำงานปกตินะครับ มีแค่พัดลม ไม่หมุน1ตัวเท่านั้นนะ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วตัวพัดลมนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรเนาะ ตอนแรกคิดว่าเครื่องมันเปิดไม่ติดก็ไม่ได้ คือตรวจเช็คแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ นะฮะในคลิปผิดพลาดการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ